พูดถึงเรื่องสำเร็จสำเร็จสำเร็จคนสำเร็จคือใครกันแน่และนิยามของความสำเร็จคืออะไรบางคนก็มีความสำเร็จทางด้านจิตใจหรือทางด้านกายแต่ในนิยามของผมคือเราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำมีเวลาที่เราตัดสินใจที่เราเลือกทำได้ไม่ได้ถูกใครบังคับเราเลือกทำงานของเราเราอยากหยุดเมื่อไหร่เราก็หยุดของเราและคนที่ล้มละลายแล้วสามารถกลับมามีเงินใหม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินแล้วล้มละลายแล้วไม่สามารถกลับมาใหม่ได้นั่นคือไม่ใช่คนสำเร็จไม่ใช่คนที่สำเร็จแท้จริงและมีรายได้ปีละสำหรับผมนะครับก็คืออย่างต่ำปีละไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์หลังจากเกษียณแล้วต้องพึ่งพาคนอื่นต้องให้ลูกให้หลานเลี้ยงดูเพราะเงินไม่พออย่างนี้ผมไม่ได้เรียกว่าคนสำเร็จครับหมายถึงอะไรครับบางคนตั้งใจที่จะมีลูกผลิตลูกเพื่อให้ลูกดูแลเราบั้นปลายชีวิตจะมีพ่อแม่บางคนเป็นอย่างนี้ครับแล้วจะดีขนาดไหนที่มีพ่อแม่ที่คิดว่าจะผลิตลูกมาแล้วจะให้ลูกมีความสุขฉันจะไม่พึ่งพาลูกฉันจะให้แต่สิ่งดีๆกับลูกแล้วลูกมีความมีชีวิตชีวาที่ดีแล้วใช้ชีวิตที่ดีเพราะอะไรเพราะลูกปล่อยให้ลูกดูแลเราหลังเกษียณเมื่อไหร่ลูกเขาก็มีลูกแล้วลูกต้องดูแลเราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วต้องดูแลลูกตัวเองอีกเหรอเขาก็มีภาระเยอะแยะอยู่แล้วนั่นคือคนสำเร็จอยู่หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณนะอยู่ในกลุ่ม 80% ที่ว่าหลังจากที่เราเกษียณแล้วยังต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่อย่างนั้นผมไม่ได้เรียกว่าคนสำเร็จครับคนที่สำเร็จครับอีกอันนึงคือว่ามี mindset ที่คิดว่าฉันสามารถเป็นในสิ่งที่ฉันได้เป็นพูดใหม่นะครับฉันสามารถเป็นในสิ่งที่ฉันอยากเป็นฉันสามารถรวยรวยได้เลยฉันสามารถเก่งเก่งได้เลยฉันอยากเป็นอะไรเป็นได้เลยเพราะถ้าคุณคิดอย่างนั้นคนเราก็คือมนุษย์เราอ่ะจะอยู่ได้เพราะมีความฝันมีเป้าหมายที่ดีทำให้เราตื่นเต้นอยากจะเป็นผู้ใหญ่เร็วๆอยากจะมีอนาคตที่ดีเมื่อเชื่อมั่นตัวเองก็จะมีการลงมือแล้วก็มีผลลัพธ์แต่ถ้าคนบอกว่าฉันมีความฝันแต่ฉันทำไม่ได้หรอกก็เลยบอกตัวเองหลอกตัวเองว่าฉันพอเพียงก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะจะโลภไปทำไมหาว่าคนอื่นโลภอีกอย่างนี้ไม่ใช่ครับพูดอย่างนี้ดีกว่าไหมฉันสามารถเป็นในสิ่งที่ฉันอยากเป็นคุณอย่าดูถูกตัวเราเองหลายคนดูถูกตัวเองว่าฉันเป็นไปไม่ได้ฉันทำไม่ได้ฉันก็เลยบอกว่าฉันต้องพอเพียงฉันก็เลยไม่ต้องไปสู้กับคนอื่นเยอะฉันอยู่แค่นี้ก็พอแล้วจะดีกว่าไหมครับคุณเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นได้เสมอเมื่อคุณคิดอย่างนั้นจิตใจคุณจะสนุกเพลิดเพลินเหมือนกับการเล่นเกมผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านพักคนชราให้กับคนชราในประเทศผมไม่เคยล้างก้นให้คนชราผมไม่เคยดูแลคนชราแต่ผมก็สามารถสร้างบ้านพักคนชราให้กับคนได้ถามว่ามีเงินเยอะแยะอยู่แล้วจะไปทำไงผมไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเงินเป็นผลพลอยได้แต่ผมคิดว่าทำสิ่งดีๆให้กับโลกแล้วโลกชมเชยเราแล้วโลกก็ให้การยกย่องกับเราเราก็อยากทำมากขึ้นก็เลยทำให้เราสนุกมากขึ้นเราคิดเสมอว่าเราทำสิ่งดี มันเป็นไปได้ก็เลยทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคุณคิดว่าคุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็นได้ดีกว่าคุณจะต้องมาเบรกตัวเองว่าฉันแค่นี้พอแล้วฉันแค่นี้พอแล้วอันไหนดีกว่ากันครับถ้าคุณคิดว่าคุณทำในสิ่งที่คุณทำได้ชีวิตจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราพรุ่งนี้จะไปที่นั่นดีกว่าพรุ่งนี้จะทำนี้ดีกว่าพรุ่งนี้จะทำนั้นดีกว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้ชีวิตคุณจะราบรื่นและสนุกกว่าขนาดไหนครับมีอะไรมาเบรกเราว่าเราเป็นไปไม่ได้ทำไมต้องมีคนมาเบรกว่าเราโลภมันไม่ใช่โลภนั่นคือมนุษย์ของเราอยู่แล้วเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วฉันสามารถเป็นในสิ่งที่ฉันอยากเป็นครับเป็นอย่างไรบ้างครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับผมมีคลิปฟรีอีก2คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับตอนที่1ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับเพื่อนๆเราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จแต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับอยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้อยากเปิดบริษัทอยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับและคลิปที่2เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเรามีสิ่งที่ชอบถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับมันอยู่ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line แอดนะครับที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน QR Code มาตรงนี้ครับอย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วอย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน Line ไม่ใช่ใน Facebook นะครับเพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับผมจะให้คลิปฟรี2คลิปครับเจอกันใน Line และเป็นเพื่อนกันนะครับ